สวัสดีค่ะ วันนี้เอจะมาสาธิตวิธีการฝากเช็คผ่านออนไลน์แบงกิ้งให้เพื่อนๆดูนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะได้รับเช็คมาก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ออนไลน์แบงกิ้งนะคะ แล้วก็เลือกที่การฝากเช็คค่ะ หรือว่า deposit check นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราเราก็จะมาถ่ายรูปเช็คด้านหน้าและด้านหลังกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาถ่ายด้านหน้ากันก่อนค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ถ่ายด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพลิกกลับด้านแล้วไปถ่ายด้านหลังเช็คกันค่ะ ซึ่งเพื่อนๆอย่าลืมเซ็นชื่อลงบนเช็คนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เซ็นชื่อเขาก็ไม่สามารถที่จะขึ้นเงินให้เราได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็จะมาเลือกว่าเราจะเอาเข้าบัญชีไหนของเราค่ะ หลังจากเลือกบัญชีเสร็จแล้วเราก็จะกรอกจำนวนตัวเลขของยอดเงินที่ ระบุในเช็คลงไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็กด continue ต่อเนื่องไปเลยค่ะ กดทำการฝากเช็คนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เป็นขั้นตอนง่ายๆในการฝากเช็คค่ะ ยอดเงินในเช็คก็จะเข้าในบัญชีของเพื่อนในวันถัดไปค่ะ